สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับติดกับผานพ่วนโรตารี่และเครื่องอัดฟางนะครับตรงนี้อ่าที่ขนส่งเรากำลังจัดเตรียมขึ้นรถเพื่อไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับอยู่บ้านกุดพึ่งตำบลกุดพึ่งอำเภอสุวรรณคูหาของคุณพ่อไพวันนะครับที่ได้เข้ามาจับจองกับทั้งร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่มาเลือกใช้บริการนะครับจากทางร้านของเฮานะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ การส่งมอบกันเลยนะครับผม นะครับผมอ่าเฮากับมาฮอดบ้านลูกค้าแล้วนะครับตอนนี้ทีมขนส่งกกำลัง อ่าเอารถลงนะครับผม อ่ามีตัวรถ ใบมีดผานพ่วนโรตารี่แล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับเครื่องอัดฟางลูกค้าเอาไว้อ่าด้านด้านในบ้านนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อไพวันหลายๆนะครับผมที่มาเลือกใส่บริการทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ โอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบกันเลยนะครับ
It's been three days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying
สวยงามนะครับแท็กเตอร์ L สี่สิบ กับเครื่องอัดฟางนะครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ติด ชื่อร้านนะครับผมแล้วก็จะทำการแนะนำส่งมอบ โดยช่าง F นะครับ <laughs> นะครับเครื่องอัดฟางตัวนี้ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ห้าพัน บาท นะครับในส่วนของเครื่องอัดฟาง แท็กเตอร์ L สี่สิบ นะครับตัวรถใบมีดราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บวกกับอุปกรณ์ต่อพ่วงผานพวนแล้วก็โรตารี่ราคาก็จะตกอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เครื่องอัดฟาง รหัสนะครับ HB หนึ่งสามห้า เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ระบบกลไก โอเค อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
มาปุ๊บตัวเนี้ยตัวนี้มันสามารถปรับได้ครับ ดึงมาปุ๊บ ฟังนะครับผมฟังตัวผู้กับฟังตัวเมีย ตัวเมียไปใส่กับตัวรถ
มองไหนเออเนี่ย
นี่นะครับ เอ๊ะ ตัวเมียคือตัวด้านนอก นะครับใส่กับตัวรถ ตัวผู้จะใส่กับตัวนี้ ตัวใส่ก็คือกันกับไอ้ โรตารี่นะครับเป็นปุ่มกด จะอยู่กับตัวนี้ อ่ะเขา ลงมาจากตัวนั้นก่อนนะครับ ลงมาจากรูนี่เราก็มาเข้านี่ครับผม ต้องเอาไว้ด้านในนะครับ ไว้ด้านในตัวนี้สอดเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาแยก สองรูนี่ แล้วก็จะมาครับผม มันจะมีหูกับสวยสองหู ดึงขึ้นมาครับบัดนี้ ดึงเชือกขึ้นมา แล้วก็เอามา เนี่ยเสร็จตรงนี้ก็คือตัวนี้ก็คือไปไปหมุนหมุนลูกสูบ หมุนลูกสูบนะครับ ตัวเนี้ย เป็นปากนกแก้วมันจะกวักเอา นะครับมันจะมากวักเอาเส้นได้พวกนี้ดึงเข้าไปด้านใน เดี๋ยวตึงน็อตตัวนี้เขาอีกก็ได้ เวลาก่อนมันออกมานะครับก่อนก็จะจะส่งก่อนลงไปนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวปรับหมุน เวลา อ่าก้อนเฟียงเขาจะอัดให้มันแน่น นะครับ ครับผมอันนี้ของจะเป็นของรุ่นรถเนาะครับผมเป็น บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด แอล สามสิบสอง แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับผมเกียร์ของพี่เป็น แอล สี่สิบ เนาะเป็น แอล สามสิบหก แอล สี่สิบ จะอยู่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่โลสาม หรือว่าไฮหนึ่งเป็นกระเต้าเป็นเต้าสามหรือว่ากระต่ายหนึ่งนะครับผม นะครับผม ก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นรถ อ่าตัวเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับผม อ่าของพ่อก็มีอยู่แล้วเนาะเป็นสามสิบหกเนาะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าตัวแตกต่างใน ระบบของรถนะครับมันก็จะเป็นตัว อ่าเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นตัว throttle
ครับนั่นล่ะ
นะครับผม
อืม
throttle ก็เป็นตัวควบคุมการเดินหน้าถอยหลัง
ครับ
นะครับตัวนี้พอยกขึ้นดันไปหน้าคือเดินหน้านะครับ ยกขึ้นก่อนนะครับถ้าบนยกมันดันมาไปได้พอแล้ว
อืม
นะครับมันต้องยกขึ้นแล้วก็ดันไปนี่คือเดินหน้านะครับ อ่ะนี่คือถอยหลัง แล้วมันก็จะมีเป็นเกียร์รองก็คือจะเป็นอ่าเต่ากับกระต่ายแยกขึ้นมาต่างหาก
ครับ
เพราะว่าของสามหกพ่อมันจะเป็นเกียร์รองแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่กับตัวนี้
ครับ
นะครับผม เกียร์หลักเขาก็จะมีสี่เกียร์คือเก่านั่นแหละครับ safety พี ที โอ เหยียบคาสตาร์ท ขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อ
ครับ
แต่ตัวนี้ของพ่อก็คือในระยะเปลี่ยนถ่าย นะครับผมก็จะเป็นตัวห้าสิบชั่วโมงแรก
ครับ
ห้าสิบชั่วโมงแรกตัวนี้คือให้พ่อโทรเข้าศูนย์เขาลานนะครับ อ่าทั้งศูนย์ทั้งลานเขาจะออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้
ครับ
เพราะว่าตัวเปลี่ยนถ่ายพ่อได้เสียค่าอะไรบ่ พ่อได้เสียค่าของเหลวนะครับผมเป็นอะไรพวกของเหลวเป็นกรองน้ำมันเครื่องแล้วก็เป็นน้ำมันเครื่อง หลังจากตัวอ่า ห้าสิบชั่วโมงไปแล้วนะครับก็จะเป็นตัวสี่ร้อย ชุดสี่ร้อยกับชุดแปดร้อยชั่วโมง
ครับ
นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายชุดสี่ร้อยกับแปดร้อยชั่วโมงนี่เขาเรียกว่าชุดใหญ่
ครับ
นะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮดรอลิกกรองโซล่าแล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก เราก็จะมีตัวตรวจเช็คในระยะรับประกันคือสองปีเนาะนะครับรถตัวนี้รับประกันอยู่ที่สองปีหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนนะครับ ตัวนี้ในระยะรับประกันจะมีตัวตรวจเช็คก็คือ ห้าครั้งนะครับในช่วงสองปี นะครับผม รอบแรกก็เป็นรถได้หนึ่งเดือน นะครับรถรถเขาเนี่ย ได้หนึ่งเดือน ทั้งศูนย์ทั้งร้านเขาจะโทรมาแจ้งเขาจะออกมาตรวจเช็คสภาพ นะครับ พอใส่งานอยู่ก็ใส่ต่อไปได้เลยนะครับผมบ่ต้องมาจอดรออยู่บ้าน ตัวเขาสิมาฮอดเฮานี่ก็โดนเติบคือกันนะครับเขาอาจจะบ่ได้ออกมา อ่าเขาอาจจะบ่ได้ออกมาตอนเช้าหรือเขาจะมาตอนบ่ายจังซี่ครับอ่าพอใส่งานอยู่ก็ใส่ต่อไปได้เลยนะครับ มันจังบ่เป็นการเสียเวลาในการทำงาน
ครับ
นะครับ แล้วพอไป ใส่อยู่ในไร่ในนาอยู่กลางโคกกลางภูกลางป่าว่าจะติดต่อกันได้ นะครับทั้งศูนย์ทั้งร้านเขานำไปบริการถึงหน้างานครับ
ครับ
จอดรออยู่บ้านก็เสียเวลาถิ่มไปซื่อๆ
แม่น
นะครับผม เบิ่งตามนี้
เลยที่ว่าเอาคันไปซื้อเอาสิซื้ออยาก ติดนะความหมายเลยที่ถามซากันนะมานะเนาะ
โอ้ เขาสิซื้อมาจากลิตรหรือว่าจาก
เออ
ติกจากแกลลอนจังซี่ป่ะครับ
ครับอืม เลยบ่รู้
<laughs>
อันไหนก็มีแต่สร้างนะเพิ่นมาแปลงมาซ่อมให้นะแบบว่าคือมาซื้อมาใส่
อ่านะครับผมมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณพ่อ อ่าไพวันขอขอบคุณครับผมขอบคุณครับนะครับที่มาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับเป็นแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP ขนาด สี่สิบ แรงม้าแล้วก็เครื่องอัดฟางนะครับมาคุณพ่อเขาไปจับจองประมาณ สามหมื่น สี่หมื่นเนาะก็ได้มาส่งรถให้เลยนะครับคุณพ่อก็เป็นลูกค้าเกรด A พร้อม อ่าลูกค้าเกรดดีเด่นเลยนะครับผมโอเคก็ต้องขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นะครับ โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจรถไถรถแทรกเตอร์ว่าจะเป็นรุ่น B รุ่น L รุ่น เอ็ม ยู หรือว่ารุ่น M สามารถมาติดต่อสอบถามกับทางฝ่ายขายเซลวอได้นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะทักเข้ามาที่ อ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ W O R P L A หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง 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 เก้า สี่ สอง ห้า แปด สามารถทักเข้ามาสอบถามคุยรายละเอียดกับทางเซลวอได้นะครับโปรโมชั่นของเฮานะครับผมยังรับติดเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูงว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รุ่นเก่ายี่ห้ออื่นค่ายอื่นนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้าก็สามารถนำมา ติดเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คูโบต้ากันได้นะครับโอเคสำหรับมื้อนี้ที่มาส่งมอบก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ